ก็แล้วเราอยู่กันมาเท่าไร แค่เธอมีใครทำไมไม่รู้ พันนี้ แล้วพอน้องทำพี่รับไม่ได้ พี่บอกว่ารักน้องมากกว่าใคร พี่บอกว่าพี่ไม่คิดนอกใจ ไม่คิดมาก่อนว่าเป็นไปได้ เรามีลูกชายด้วยกันสองคน แล้วถ้าลูกถามว่าพ่อไปไหน จะให้น้องเล่นกับลูกว่าอย่างไร บอกลูกว่าพ่อไปทำงานไกล บอกลูกว่าพ่อไปมีแฟนใหม่ Why you don't tell when you want go when you don't love why you don't say To little boy calling say mom somebody wishing you come back again โอเค พอแล้วเพราะว่าเสียงดนตรีไม่ได้ยิน ใน iPad หนูอ่ะ มันไม่ได้ยิน เดี๋ยววันหลังค่อยมาร้องใหม่แบบตั้งกล้องอ้อเดี๋ยวเร็ว